แว็กให้อีกทีแล้วกัน แต่จะไม่ซ่อมแล้ว เคปีนไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้อยากปีนแล้ว แค่อยากลองปีนเฉย นอกจากเรื่องใส่หัวมังกรทำไมเนี่ย โอ้โห อ้าว ตรงนี้เปลี่ยนเป็น กล่องนี้แหละ แล้วก็เอาย้ายเข้ามาข้างในแทนนะ เดี๋ยวนี้เลเวลเท่าไหร่ สงสัยต้องสร้างชั้นสมุดเองแล้วแหละ ก็คือมันเป็นชั้นสมุดที่ไม่ได้มาตรฐานนะ โอ้โห งงมากทำไม Ender Pearl เนี่ยมัน stack รวมกันหลายๆอันได้ ไม่มากนักเหมือน Ender อะไรวะ เอ๊ะทำไมมันไปอยู่ในนั้นค้างเลยวะนะ โย ออกมาสิ แล้วแต่พวกอยากอยู่ในนั้นก็อยู่นะ เข็มทิศเป็นไรวะเนี่ย รู้สึกว่าเข็มทิศมันจะมีพังหน่อยๆ โอ้ เพื่อน สนิมเขรอะหมดแล้ว กล่องสนิมเขรอะแล้ว โอเค ถ้าจำไม่ผิดต้องวางอย่างนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นก็ ผิด ไม่ใช่ นี่ เมื่อกี้ใครทุบวะ เดี๋ยวเรา enchant ดาบดูหน่อย อ้าว เดี๋ยว ทำไมเราวางโต๊ะ enchant ไม่ได้ นี่ ใช้ ความคมนะครับ ปาด ใส่ยาล่องหนเลยเหรอ แหม เตรียมฉากเซอร์ไพรส์เลยดิ มียางล่องหนด้วย ไม่เห็น skin เอวิลเลยอะ จรวดพลุ เพื่อนหาย หายตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวหายตามบ้าง ยา โอ้โห พี่เกียร์อะไรนะ อ๋อ แหมไม่เห็นละดิ ไม่เห็นละดิ <laughs> อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันเห็น เห็น เห็น เฮ้ย แหลก แหลก ทำอะไรวะเพื่อน อ้าว หายตัวอีกรอบ หายตัว อุ้ย หมาหายตัวได้ <laughs> อยู่นี่เอง 4 นาฬิกา 56 นาที โอเค คิดว่าคงถึงเวลาพักแล้วแหละ เล่นมานานแล้ว โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม กูปิดคลิปและ บาย เอ้ย พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด ปิด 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 ไม่ใช่ผิด ผิด ปิดคลิป <laughs> โทษ โทษ เผลอพิมพ์คำว่าผิด บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ โอเค ออกก่อนเด้อ ไว้เจอกันใหม่